อันนี้เราก็มาดูหนุ่มหล่อก่อนนะคะรู้หรือยังเนี่ยว่าคุณน้าไปออกงาน
ยังไม่รู้ดอกโดยยังอยากจะกินกล้วยก่อน
ยังอยากกินกล้วยแล้วเราเลยเอากล้วยมาตบรางวัล
เอาเสียงหน่อยเลยครับเสียงสวัสดีครับ ครับ เก่งมากเลยเดี๋ยวนี้
โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกดสวิตช์
เอาเสียงหน่อยเร็วเสียง ดังๆอ้าวโอ้สั่งได้เลยดังๆเลยเนาะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกดสวิตช์เลยเราเอากล้วยมาหลอกล่อเด็กน้อย <laughs> เพราะว่าเราเอาคุณน้าเขาไป
อย่างน้อยนี่ของอาหารโปรดของวายุเลยไม่ว่าเซลลอนหรืออะไรน้องไม่ค่อยทานนะครับผมน้องชอบกล้วยเสียง
ร่วมงาน น้องชอบกล้วย โอ้โห ถ้าเป็นกล้วยนี่ไม่ยอมใครเลยนะคะ
นี่แหละความจำของวายุนะครับ
ดูล้วงมือ
เสียงก่อนลูกทำไงสวัสดีค่าก่อน เสียงก่อนเสียงค่า
สวัสดีครับ
โอ้โห
พ่อจะสอนลูกเป็นผู้หญิงแล้ว
ติดคอติดคอพอแล้ว เดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับเอางานจากแห่มาครับ
จากแห่จะให้ทานอีก
โอ้โหดูทานไม่อิ่มงอน โชว์ก้น
โชว์ก้นเดี๋ยวกลับมาก่อนหมดแล้ว
ทานไม่อิ่มโชว์ก้น ตบก้นเลยตบก้นบีบก้นให้แม่แม่ดู ใช่ไหมวายุ โยโยโย
อยู่นี่แหละเดี๋ยวคุณน้าไปแห่งานเดี๋ยวออกมา
เล่นดินมาตาสวยคุณแม่ชมว่าตาสวยตาหวาน ดูจะกอดพ่อแล้วนะคะ
เดี๋ยวให้สุดรอ
ดูเขาเดินไปจะกอดพ่อ
เดี๋ยวเก็บ ที่ให้อยู่ก่อน
วันนี้หนุ่มน้อยของเราไม่ได้ไปออกงานกับคุณน้านะคะไปแต่คุณน้าเทวฤทธิ์ ได้ยินเสียงถุงนึกว่ามีกล้วยอีกนั่นเอง
ไม่มีกล้วยแล้วลูกไม่มีกล้วยแล้ว
งอยอ่ะเสียงหน่อย
เดี๋ยวกลับเสียงเด้อเสียงดังก่อนบุญพอดีเสียง
โอ้โห เป็นเสียงร้องที่อ้อนมาก เอ๊ะ เอาเสียง ก่อนแล้วเสียง อ่ะโอเคนะคะรับรู้ได้ว่าใครคือ คนที่วายุรักที่สุด โยกต่อนะคะ
โยกคนนี้มีสับปะรดมาให้กิน ขโมยของน้องพลอยมา
ไปขโมยของน้องพลอยมาเมื่อกี้
ก็จะให้อยู่ตรงนี้วันนี้คุณนาจะไปแห่งานเดี๋ยวก็คงมาประมาณเที่ยงเที่ยงคุณนาก็จะมาแล้ว
วันนี้ให้วายุอยู่ตรงนี้นะคะวันนี้เขาเดินจับพ่ออ้อนพ่อนะ ขอ อะไรขอรางวัลจากพ่อวายุ
มีสับปะรดวายุกินสับปะรดไหม
อยากได้รองเท้าพี่จริงๆนะเนี่ย ดู นั่นพ่อหอบสับปะรดจากพังน้องพลอยมาให้ ไปขโมยมาจากบ้านพังน้องพลอย <laughs> นี่นะคะเราก็จะให้วายุอยู่นี่นะคะแล้วก็จะไปตามถ่ายเทวฤทธิ์ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชมนะคะ อันนี้ก็พามาหาหนุ่มน้อยของเราก่อนนะคะก่อนออกงานหนุ่มน้อยไม่ร้องนะคะหรืออาจจะไม่รู้ว่าคุณน้าไป
รู้แต่ยังไม่ร้องนานๆ
รู้ แต่ยังไม่ร้องเดี๋ยวเขาหายไปหมดก่อนนั่นแหละเดี๋ยวกลับมาถามคุณแม่อีกทีว่าร้องไหมแต่น่าจะร้องแน่นอน
วันนี้จะให้อยู่กับคุณแม่
งั้นเราก็ไปเจอเทวฤทธิ์กันต่อที่งานเลยนะคะ ไปเลย
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุและก็พลายเทวฤทธิ์นะครับผมวันนี้ก็ พลายเทวฤทธิ์ก็จะไปแห่งานบวชนะครับ ที่บ้านจินดาก็ให้น้องวายุอยู่นะครับผม เดี๋ยวนี้ก็กำลังแต่งตัวนะครับผม
ตอนนี้ก็กำลังแต่งหล่อเลยนะคะ
แต่งชุด
ตอนแรกน้องเลยนะว่าจะไลฟ์จากบ้านเลยก็กว่าจะเดินถึงบ้านจินดาก็ นานนะคะก็เลยว่ารอไปไลฟ์อยู่งานเลย วายุกินหญ้าอยู่ด้านหลังนะคะ
เจ้าหนูน้อยเราไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าเขาต้องการช้างใหญ่ๆนะครับผม
<laughs> เจ้าหนูน้อยไม่ได้ไปเพราะว่าเขาต้องการคุณน้าตัวใหญ่นะคะ วันนี้ก็ไปด้วยกัน3เชือกนะคะมีพลายเทวฤทธิ์พังกันเกลานะคะ
ฮะ
แล้วก็พลายสมคิดหรือว่าสมปองนั่นเองนะคะ
ได้จุดได้บ่ เออตามเลย
ฮะ เรียกหน้ากันเลยโอเค
ฮะ
เรียกหน้า
เออไปกินได้ไง
น้องน่าจะไปไลฟ์สดอยู่งานนะคะส่วนคลิปจะถ่ายตอนก่อน
เดี๋ยว งานพูดเลยนะกันโควิดเลยนะ
ไปก็คือตอนแต่งตัวกับตอน
ฮะ
ตำมันไหน
กลับมาถึงบ้าน
ตามบ่
วันนี้ไม่ได้ถ่ายตอนน้องอาบน้ำนะคะเพราะว่ามาไม่ทันควานหนู
แก้โฟลกันมา
แก้แล้วก็อาบน้ำรอน้องนากับพี่ชาย
ฮะ
ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่านะคะ
อะไรตามละเมื่อเลย
โอ้ยที่เราจอตำ
เบิ่งเล่นงามมุนมาแล้วนะ
ก็ตอนนู้นรับงานอยู่ด้วย
ฮะ
มีว่างานพอวิทย์เมืองวีแหละ
งานตัวนี้ได้ขึ้น
ทีมฮะ
ก็น่า
แม่มางาน
เนี่ยจำ
เตรียมงานด้วยพี่ให้บุญทางเมืองพี่ว่าพืชพี่งานพืช
ออกมาเป็นงานหลายปีบุญเปี้ยเฮ้ย
เดี๋ยว เรียกกันทีมคณะอยู่เลย
ออกมาเป็นงานน่ะล่ะ
คือแล้วเนี่ยคือแล้วเนี่ย คือแล้ว
มาเนี่ยฟื้นเธอนี่กุนนี่
แม่ไปกล้ามโป๊ตรงท่า
ไปกลางเดือนนะ
ไปกล้ามมีได้ไปท่องดูก็ไปคอยไอ้เจเซน
ฮะ
ในของดูมวยเราพอดีให้ไปเจี้ยวเนาะช่วยเหรอ
โอ้
แต่ไปอาเอฟอะไรละโมเรา ใครน่ะไปเจ้าโมนาที่ ตัดเหรอ
โอ้แขกมาพระเจ้า
เก็บโควิดมึงอ่ะ โมเต็มตายแล้วเหรอ
เป็นตายแล้วกัดโควิด
คุณน้าของเราตัวสูงมากๆนะคะ
โควิดกับไปเจ้า
โอ้
เลิก โอเคนะตามมันมัวแต่มูเนี่ย ฮะ
เจ็บไม่เอาสมอางหลงเน่าเนี่ย
ว่าลอยซ้ำบ้างก็ดี
เบิ่งเพราะโอ้งาเขาเล่นจนมุนหมดแล้วนะ
แต่ว่าพยายามไล่ยกด้วยพืชไปไม่ไล่อีกพืชด้วยแต่หนู
ไล่สามเทือแล้ว
ฮะ
ไล่สามครั้งแล้ว
ตาโตตาแดงมันใหญ่อ่ะมันพูดมันใหญ่มันง่ายหรอก โอ้ยยังมิ่งมันตะหนู
น่าสมเนียงฮะ
ตาตา
ไอ้สุดาเนี่ยเชื่อเตือนกันไปเนี่ย
โต
เรียกนาเชื่อโผล่ก่อน
<laughs> ควานหนูคุยธุระอยู่นะคะ
โยมมาเชื่อมันเชื่อเราเชื่อนะเชื่อไอ้
วันนี้มีคนมาชมหนุ่มหล่อด้วยมีติดต่องานไปต่อเลยนะคะ บอกว่าวันนี้หล่อเลย
ไอ้ต้องเกิดจึงให้มาไปปอนลูกค้าโดนหัว
หนุ่มหล่อของเรางาชำรุดนะคะ ก่อนออกงานก็คือ ทำงากระเด็นอีกแล้วนะคะ
ไปละกันว่าจีเรียก ใครเลยคลึง
แยกเป็น2ชิ้นเลยแต่ว่าหาอีกชิ้นยังไม่เจอ
ใครแก้ ใครโลไอ้อันโลต้องคลึง ตัวจุกดบตัว
อันนี้พี่ชายนะคะ เป็นควานนะคะ ประจำ เทวฤทธิ์นะคะ
แกมาเบ้เนี่ยไล่ไปยิบไปจม เนี่ยแกพวกพูดนะครับแกพวกเน่ากันครึ่งตัว
เกี่ยวหัวผลเนาะ
ดูค่ะหนูสูงเท่า
ตัว
นี้เอง
นี่ตีเลยตีเลย
ทุกคนหมดเลย
ฮะ
หน้าหมดเคยสิ่ง
รอยบัน
ไงไปนั่งสุ
รอยบันตะมี
นั่งสุคุณนี่นั่งสุดานี่สุดาสุดา
เดี๋ยวเราจะพาไปดูหนุ่มอีกหนุ่มหนึ่งอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ ที่จะพาไป
เนี่ยตลอดกันเนี่ย
นับ
ที่จะไปร่วมงานด้วยกันนะคะ
กล้องเอา เนื้อนับ
ตามไปเลย
นาปลองนี่วันด้วยนาปลองไปชับเนี่ย
โลไหม
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนภาพมาดูพลายสมคิดหรือว่าสมปองอาบน้ำต่อนะคะ
họ mình cần họ cái họ chịu đâyปะ
คุณลุงเพิ่งตื่นวันนี้ตื่นสายเลย
ยังเป็นฮะเนี่ยเนาะ เนี่ยในปะมุกเนี่ยปะ ปะมุกสุดาเสียพูด
<laughs> อันนี้ใครคะควานหนู
เนี่ยเปลี่ยนมุกอะไรกันเลยวะ
พ่อ
ฮะ
แนะนำหน่อย
นี่คือพลายสมคิดครับชื่อจริงก็คือพลายสมปองนะครับผม
อ๋อครับ มีชื่อเยอะเหมือนวายุเลย
เป็นตำนานนะครับผมนี่ คนตาเหมือนะครับ วัย70 กว่าปีแล้วครับผมนี่เป็นควานนะครับนี่ถ้าใจไม่รักก็สู้ไม่ได้นะครับแต่ร่างกายยังเตะปิ๊บยังดังนะครับผมนี่
<laughs>
ควานสมคิด
อันนี้ก็กำลังล้างตัวน้อง
วัย
ส่วนเทวฤทธิ์แต่งตัวเสร็จแล้ว
70 ปีนะครับผมอายุมีเพียงตัวเลขนะครับ คุณตาเหมือดูครับเตะปิ๊บดังเลยยังดังอยู่นะครับ ยังขึ้นขี่คอสมคิดสบาย วันนี้ก็กำลังล้างนะครับเพื่อจะเตรียมตัวไปแห่
งานเดียวกับเทวฤทธิ์นะคะเมื่อกี้ก็
งานเดียวกับเทวฤทธิ์นะครับผมก็จะไป
น้องนัทไปเปิดกล้องอยู่ตรงเทวฤทธิ์มา เทวฤทธิ์แต่งตัวเสร็จแล้ว คุณลุงเพิ่งตื่น <laughs> เลยได้เพิ่ง ล้างตัว ของน้อง นะคะ เทวฤทธิ์เดินออกนำไปก่อนแล้วป่ะ
ไปรอตามถนนไปเรื่อยๆนะครับจากนี้
เดินไปตามถนนเดินรอกันไปเรื่อยๆนะคะพังน้องพลอยออกเชือกแรกเลย
กินหญ้ากินอะไรตาม ถนนไปนะครับเพื่อรอควายสมคิดนะครับผม
ไปมา
เราก็จะไปแห่งานเดียวกันนะครับอันนี้คือคุณตาเหมอนะครับเป็น พี่ชายของผมเองนะครับพี่ชายของควานหนูนะครับผม
เปรียบเสมือนพี่ชาย
เดี๋ยวเอ็มเนาะ
ก็พี่ชายจริงๆนะครับลูกพี่ลูกน้องกันนะครับผม
ลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ งายาวมาก
เกือบจะเข้า 2 เมตรแล้ว
เสียงเทวฤทธิ์หรือเปล่า XX นั่นน่ะ
เกือบจะเข้า2 เมตรอาจจะ2 เมตรกว่าแล้วนี่
งาใหญ่มากๆเดี๋ยวอนาคตเทวฤทธิ์นะคะ <laughs> รอติดตามเทวฤทธิ์งาจะยาวแบบคุณลุงหรือเปล่า คุณนะเอ๊ะเทวฤทธิ์ต้องเรียกพายสมคิดว่าอะไร
คุณลุงมัน
พายสมคิดอายุเท่าไหร่แล้ว
กันมาไม่ไปมุดเดือมัด
30
บอกประมาณ
ประมาณ 30 ต้น
ไม่แน่ใจต้องถามคุณลุงอีกทีคุณลุงยุ่งกับ กำลังอาบน้ำให้น้องอยู่
เนี่ยคือไหนอ่ะง่าหันเรื่องอะไร
ว่าบอกแล้วเราไม่ยอมเรื่องนึงนะเสียตัวยอมเรื่องออก
คือไปคือออนบุญยงอาทิตย์แต่ยังบุญก่อนบ้า
ลูกอนาเนาะเด็กกูเล่าเตรียมไปลุ่มหน้า
<laughs> นู่นเทวฤทธิ์ยืนรออยู่ด้านหน้านึกว่าเดินไปก่อนแล้ว นั่นนะคะเทวฤทธิ์ยืนรอคุณน้าอยู่ด้านหน้า
ไอ้บ้าห้างเลยเราลุ่มหน้าให้
ยืนรอพี่สมคิดอยู่ด้านหน้านะคะไม่ต้องว่าเรียกไม่รู้ต้องเรียกอะไรเหมือนกัน
ไว้กาแฟ แฟนงานว่าใจไปรอบเลย
ครับ
อันนี้กำลังแต่งตัวให้น้องนะคะ
ครับไอ้สองเสียงก็ต้น ครับ
กำลังจะแต่งรอเหมือนพลายเทวฤทธิ์เหมือนกันนะคะ อันนี้เรียกว่ารุ่นใหญ่นะคะ
โลดว่าพอได้ว่าใส่ไม่เห็นหรอเลย
อันนี้เราก็เดินมาถึงงานแล้วนะคะเทวฤทธิ์เดินถึงงาน เมื่อสักครู่นี้นะคะน้องโดนัทมัวแต่ทานข้าวอยู่ <laughs> โอ้โหตากล้องทานข้าวก่อนควานช้างเลย พี่ชายทานมาก่อนแล้วนะคะ อันนี้ ไม่รู้ อันนี้พังน้องพลอยนะคะ <laughs> ทานช้างทานข้าวอยู่ อันนี้พลายสมคิดนะคะ นี่พลายเทวฤทธิ์เราอยู่นี่นะคะพี่ควานทานข้าวอยู่บนหัวเทวฤทธิ์เลย ส่วนน้องโดนัทควานหนูแล้วก็คุณลุง ทานข้าวก่อนแล้วนะคะอยู่ที่งาน นี่พลายเทวฤทธิ์ก็เดินทางนะคะเดินทางมาถึงงานแล้ว ย่ามาให้ทาน วันนี้แต่งหล่อเลยนะคะ มาออกงาน
มันดัด
ตัวสูงหล่อเลยวันนี้นะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องครบยศเลยเทวฤทธิ์ของเรานี้
บ้านการจับในสมุนเดิน8เดือน5เดือน6เดือน8
<laughs> พ่อแม่ท่านใดอยาก ติดต่องานพาเทวฤทธิ์ไปนะคะ ก็ติดต่อมาได้ทางเบอร์โทรศัพท์ควาญหนูเลยนะคะ 0810154808 นะคะ ขออนุญาตฝากงานเพราะว่าตั้งแต่ช่วงโควิดก็ น้องก็ไม่ค่อยได้ออกงานเลยนะคะ อันนี้เรียกได้ว่างานที่3งาน ออกก็ได้ออกแต่ใกล้ๆนะคะ เป็นงานหมู่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เรา หายงานนะคะ ร่วมงานเสร็จพิธีแล้วนะคะ เราก็กำลังพาพลายเทวฤทธิ์เดินกลับบ้าน ไปหาพลายวายุกันพลายวายุคงคิดถึง คุณน้าแล้วนะคะ มุ่งหน้าเดินทางกลับบ้านนะคะ นี้เราก็เดินลัดทุ่งนามานะคะก็จะพาน้องวัว
นี่ ของบ้าเปีย จอดยางกลาง
มีม้าด้วยด้านหน้านะคะ ก็จะเห็นยอดศูนย์โคจศึกษากับยอด
เรือ เรือ
วัดป่าเจียง
อ๋อ
นี่ก็ให้เทวฤทธิ์แวะกินหญ้าตามป่าไปตามทางนะคะ
อ๋อ สี
ไม่กิน กลับบ้านกันถ้าไม่กินนะคะ ไปหา พลายวายุ นี่นะคะ มีน้องม้ายืนกินหญ้าแล้วก็มีวัว
อันนี้ โอ้ ผมดาว
แล้วก็มี ยอดนะคะ ของศูนย์คดนะคะ
อันนี้วัดป่าเตียง
กับวัดป่าอาเจียง
อันนี้วัดป่าไม่สูงสุด
วันนี้เราจะลัดไปโผล่ที่สระการบินไทยนะคะ แล้วก็
นี่คือบ้าน ที่เตียง ไปในเรื่องเตียง
น้องวัวทำหน้างง อะไรครับเนี่ย
อยู่ตรงเลย
เราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะคะ ในบ้านของพลายวายุ ไปด้านหน้าอีกนิดนึงก็จะเจอสวนพระครูพระกรรมนะคะ ศาลพระครูพระกรรม คุณแม่อยู่บ้านกับ พลายวายุ พลายวายุโยกดูด้านหน้า โอ้เสียงต้อนรับ
เมื่อว่าเอาหน้าที่เจ้าเจอ
นี่นะคะ แล้วก็เดินทางมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หนุ่มหล่อของเราก็เดินทางมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว สวยเลยนะคะ โอ้เสียงเจ้าวายุด้านหลัง เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาแม่ๆไปหาพายวายุ เมื่อกี้ถ่ายรูปเทวฤทธิ์ไปนะคะ เทวฤทธิ์กำลังเอา ของลง เดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะพ่อแม่ไปดู วายุต่อ เพิ่งถึงบ้านเมื่อกี้เลย มีเสียงต้อนรับไปหนึ่งแอะนะคะ วายุ เป็นอย่างไรบ้าง ไหนโอ้โหเล่นดิน สวัสดีก่อนครับเสียง โอ้โห โอ้โหโอ้โหมีเสียงให้ด้วยนะคะเก่งมากๆเลย จับมือจุ๊บหน่อยจุ๊บกล้องนะปิดกล้องที่วายุนะคะเดี๋ยวจะให้หนุ่ม น้อยของเราโยกปิดกล้อง วันนี้ก็เป็นคลิปไปแห่งานบวชที่บ้านจินดานะคะแห่ไปบ้านกระโพวัดโพทองนะคะของพลายเทวฤทธิ์ วันนี้ไปกัน3เชือกนะคะมีพลายเทวฤทธิ์พลายสมคิดแล้วก็พังน้องพลอยนะคะอันนี้ก็กลับมาจากงานโดยที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นช่องพี่วายุเลยนะคะท่านใดดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะช่องพลายวายุพลายเทวฤทธิ์นะคะเสียง หน่อย เสียง ดัง วายุ ไม่มีเลยได้รอบเดียวนะคะ ก็ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ช่องของพายุพลายเทวฤทธิ์ด้วยนะคะดูจะเล่นดินต่อแล้วนะคะ มีถอยหลังโชว์ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้ว โอ้โหมือหนุ่มน้อยของเรานะคะ อันนี้ก็ล้างน้ำให้น้องดื่มน้ำนะคะอาบน้ำให้เทวฤทธิ์แล้วก็ให้น้องดื่มน้ำแล้วก็ข่าวดีคุณแม่อยู่บ้านเจอแล้ว
เจอแล้วนะครับงาสเดน
ชิ้นส่วนงากระเด็นที่หาไม่เจอเมื่อวานคุณแม่อยู่บ้านเฝ้าวายุวันนี้หาเจอแล้ว
เดี๋ยวอัดกรอบนะครับผมเป็นงาหายากเลยนะครับงาสเดนนะครับผมสเดนจริงๆเลยนะครับของพลาย เทวฤทธิ์นะครับ
นี่นะคะ
สวยกำลังห้อยคอสวยเลยนะครับผม
โอ้โห
กำลังน่ารักเลย
ก็หาเจอแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ให้เทวฤทธิ์อาบน้ำล้างตัวคลายร้อนแล้วก็ดื่มน้ำเล่นน้ำสบายใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับคลิปนี้ของช่องพลายวายุพลายเทวฤทธิ์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พลายเทวฤทธิ์ด้วยนะคะ